สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับวันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆซดน้ำให้คล่องคอทานกันดีกว่าครับ วันนี้เรามาทำหมูสับต้มยำเต้าหู้ไข่นะครับผมแบบง่ายๆเลยครับวัตถุดิบน้อยไม่ยุ่งยากเครื่องต้มยำเราก็ไม่ต้องใส่ครับเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยแล้วอยากทานอะไรที่มันร้อนๆก็ต้องนี่เลยครับผมเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มกันเลยครับอันดับแรกก็ใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณหนึ่งลิตรครับหรือใครจะใส่หมูมากเนี่ยเราก็ใส่น้ำเปล่าเพิ่มเติมลงไปได้นะครับ ต่อจากนั้นก็ให้ใส่ผงปรุงรสลงไปประมาณครึ่งช้อนนะครับผม แล้วก็รากผักชีครับสัก สองถึงสาม ต้นนะครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวประมาณสองช้อนนะครับ แต่ถ้าน้ำมากกว่านี้ต้มเยอะกว่านี้ก็เพิ่มเติมเอานะครับผมชิมก่อนได้นะครับ น้ำปลาครับอีกสองช้อนนะครับผม เค็มไม่เค็มยังไงก็เพิ่มเติมได้ตามความชอบนะครับ รอให้น้ำเดือดจากนั้นก็มาใส่เนื้อหมูสับลงไปเลยครับหมูสับเนี่ยวันนี้ผมใช้ประมาณสามร้อยกรัมนะครับถ้าใครจะใส่เนื้อหมูมากกว่านี้ก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ วันนี้เรากะว่าทานกันแค่สองคนมื้อเดียวก็เลยใส่เนื้อหมูไม่มากแต่ถ้าใครมีสมาชิกเยอะหน่อยก็เพิ่มจำนวนของเนื้อหมูได้เลยนะครับผม เนื้อหมูเนี่ยสุกง่ายครับใส่ลงไปแป๊บเดียวปล่อยให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งก็สุกแล้วครับ ต่อไปเราก็มาใส่พริกป่นลงไปหนึ่งช้อนครับ ใครที่ชอบแซ่บมากเผ็ดมากก็เพิ่มเติมเอาได้นะครับหรือว่าใครไม่ชอบเผ็ดเลยนี่ก็ลดลงได้ตามความชอบของแต่ละท่านแต่ละบุคคลได้เลยนะครับผม พอใส่พริกลงไปแล้วก็ดูสิครับหน้าตาก็เริ่มสีสันสวยน่าทานแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้ใส่เต้าหู้ไข่ลงไปเลยนะครับผมเต้าหู้ไข่หรือว่าเต้าหู้อ่อนนะครับ ใส่ลงไปประมาณสี่หลอดนะครับผมหั่นครึ่งแบบนี้นะครับหรือว่าจะหั่นชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับผมตามความชอบครับ จากนั้นก็ใส่ถั่วลิสงป่นลงไปตามความชอบของเราได้เลยนะครับ เราใส่ประมาณสักสองช้อนนะครับใครชอบมันมากกว่านี้เข้มข้นกว่านี้ก็เพิ่มเติมเป็น สามสี่ ช้อนได้เลยนะครับผม จากนั้นครับเราก็ใส่ต้นหอมหั่นซอยแล้วก็ผักชีหั่นซอยใส่ลงไปครับใส่มากหอมมากใส่น้อยหอมน้อยนะครับ ใช้เวลาปรุงแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับผมไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับ ต่อจากนั้นก็ให้ดับไฟเลยครับแล้วเราก็จะใส่ น้ำมะนาวลงไปนะครับ ชอบเปรี้ยวมากใส่มากชอบเปรี้ยวน้อยใส่น้อยนะครับ เอาละครับ หมูสับต้มยำเต้าหู้ไข่ของเรานะครับ สีสันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ แล้วก็กลิ่นหอมด้วย ร้อนๆแบบนี้ซดน้ำดีจังนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆได้สัก จานนะครับ หรือว่าจานเดียวคงไม่พอนะครับ ยกข้าวหมดหม้อมาเลยดีกว่านะครับผม น่าทานมากๆเลยนะครับ เต้าหู้ไข่แบบเด้งๆนะครับ แล้วก็หมูสับแบบว่าสุกใหม่ๆแบบเนี้ย น่าทานนะครับ ก็เป็นเมนูแบบง่ายๆครับ ก็ใครชอบ ก็ลองไปทำทานกันนะครับ เสร็จใหม่ๆตักใส่ถ้วยแบบร้อนๆมาทานด้วยกันครับ หมูสับต้มยำเต้าหู้ไข่ แบบง่ายๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆข้าวหมดหม้อแน่ๆครับ หรือว่าจะทำเป็นกับแกล้มก็ได้เหมือนกันนะครับผม ใครที่ชอบทานต้มยำนะครับ แบบง่ายๆ สะดวกสบาย แป๊บเดียวได้ทานก็ต้องนี่เลยนะครับผม วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผมโชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ